สวัสดีนะครับผม อ่า ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับ มองหาเทรนเนอร์ดีๆสักหนึ่งเซิร์ฟ ของถูก ขยันแจก ทีมงานเป็นกันเอง อัปเดตไอเทมใหม่ๆ ล่าสุด และเซิร์ฟนั้นน่ะ เทียบเท่ากับเซิร์ฟเวอร์ใหญ่ๆอย่าง ที เอช โอ พี ได้เลยทีเดียว อืม ถ้ามีข้อดีขนาดนี้เนี่ย แล้วเพื่อนๆน้องๆเนี่ย จะเล่นกันไหมนะ เรามาลองดู ผลลัพธ์จากที่ผมอธิบายในข้างต้นกันเลยดีกว่าครับ อ่า ขอเวลาเข้าเกมสักแป๊บหนึ่งนะครับ ชวมนะครับ อ่า เข้าเกมมาแล้ว ในส่วนของตัวเกมนะครับ ทางเซิร์ฟเวอร์เราใช้ตัวเกมของ ที เอช โอ พี นะครับ ขออภัยที่รับละลวงใน ในการใช้ตัวเกมด้วยนะครับ แต่ทางเรานะครับได้ใส่เครดิตชื่อ เซิร์ฟเวอร์นะครับ ที เอช โอ พี หรือเจ้าของตัวเกมที่เราใช้กันอยู่นะครับ ในเซิร์ฟเวอร์ของเราไว้ในตัวเกมแล้วนะครับ อ่ะ มาดูในส่วนของรายละเอียดข้างในเซิร์ฟเวอร์กันดีกว่า รายละเอียดข้างในเซิร์ฟเวอร์นะครับ หลักๆก็จะเป็น shop นะครับ ร้านค้า อ่า ไอเทม เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ ก็จะมีการอัปเดตนะครับ เทียบเท่า ที เอช โอ พี นะครับ อย่างที่บอกไปข้างต้น ซึ่งซึ่งอาจจะไม่เทียบเท่า หรือเรียกเรียกเรียกที่เข้าใจง่ายๆว่าสามารถเอาไปตีคู่กันได้เลย อาจจะมีข้อแตกต่างกันนะครับ อย่างเช่น ของเขานะครับ อาจจะมีพวกเซตไฟสีแดงอะไรอย่างนี้สีทอง แต่ของเราก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ ก็ยอมรับนะครับว่าทีมงานเขาเก่งแต่ทางเรานะครับ ก็ จะพยายามนะครับ พัฒนาและ สร้างสรรค์สิ่งดีๆกับผู้เล่น เหมือนเช่นเดียวกับ เขาเหมือนกันนะครับ อ่า นี่นะครับ ก็จะมีไอเทมเพิ่มเข้ามาในร้านค้านะครับ สามารถซื้อได้ด้วย cash หรือด้วย ที อาร์ นะครับ ที่ทำการที่เขาเซตมาในตัวเกมไว้อยู่แล้วนะครับ เพียงแค่เราอัปเดต Database นะครับ หรือ ดี บี เพื่อที่จะสามารถซื้อไอเทมหรือใช้ไอเทมใหม่ๆนั้นได้นะครับ ในส่วนของสัตว์เลี้ยงก็จะมีสัตว์เลี้ยงนี่นะครับ ค้างคาว ไอ้มังกร ไอ้ที่มังกรเหมาะมังกรเกาะ แล้วก็มังกรโบราณ ก็สัตว์เลี้ยงกรุ๊ปเลือดนะครับ สามารถซื้อได้นะครับ จะมีพวกสปันบ๊อบอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่ะผมซื้อไม่ได้เพราะผมมีแล้วนั่นเอง คราวนี้นะครับมาดูในส่วนของ map กันเลยดีกว่านะครับ ก่อนที่เขาจะเข้าไปดูไอเทมนะครับที่ผมนะครับซื้อมาจากใน item shop แล้วว่า item shop เขาทำไมเขาถึงวางขายไอเทมพวกนั้นมันมีดียังไง มันสวยหรือเปล่า มันเท่หรือเปล่า เขาวางขายแล้วจะมีคนซื้อไหมอ่านะครับเอ่ออ่ะงั้นข้ามนะครับ ข้ามมาดูในส่วนของไอเทมนะครับที่วางขายในช็อปก่อนเลยดีกว่า หารู้นะครับ ตอนนี้สามารถใช้ใส่ทอสได้นะครับ เหมือนอย่าง พี เอช โอ พี อันนี้ก็จะเป็น <coughs> ชุดนะครับ ชุดปกติ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกว่าชุดอะไรนะครับ แต่ชุดนี้ ผมจะพยายามปรับวางขายในช็อปให้ถูกที่สุดนะครับ เพราะว่ามันเป็นชุดแฟนตาซีนั่นเอง ใส่แล้วไม่เพิ่มอะไรก็ใส่สวยๆเฉยๆเอิ่มแล้วมันก็จะมีอีกอย่างหนึ่งเด่นๆนั่นก็คือพวกชุดลาวานะครับ ลาวาสีแดง ชุดลาวาสีแดงกับชุดมังกรหิมะ อันนี้เขาเรียกกันนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันถูกหรือเปล่า อ่า นี่สีแดงนะครับผม อ่า สีแดง ต่อไปจะเป็นสีน้ำเงิน อ่า นี่นะครับ สีน้ำเงิน ก็เทชัยหยอกเลยทีเดียว เนี่ยครับ นี่ก็จะเป็นรองเท้า ไอ้รองเท้าผมก็ลืมไม่รู้ว่ารองเท้าอะไร รองเท้าเหล็กเทพอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ ก็ลืมชื่อเหมือนกัน เราจะมีชุดไอ้เนี่ยครับ ที่เด่นๆก็ที่ส่วนใหญ่ก็คนเขาถามถึง เวียโลขั้นสี่สีแดง หลายเซิร์ฟตอนนี้นะครับ ที่มีพวกไอเทมอะไรพวกนี้ก็ทำการส่วนใหญ่ก็ทำการปิดตัวลงลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็ไม่รู้ด้วยสาเหตุอันใดเหมือนกัน แต่ว่าเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับทำการเปิดมาแล้วเป็นเวลา สอง เดือน แต่ว่าก่อนหน้านี้นะครับ เราเคยเสิร์ฟเปิดเปิดเปิดเซิร์ฟเวอร์ ก็คือเราเคยมีประสบการณ์ในการดำเนินพัฒนาเซิร์ฟเวอร์ เทลรันเนอร์ มาก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งที่ผ่านมาเราทำการศึกษาระบบและทำการ เอิ่ม ประมวลค่าต่างๆในเซิร์ฟนะครับ จนมาถึงณบัดนี้นะครับ เป็นการแสดงผลต่อยอดที่เราทำการทดลองมาทั้งหมด นี่ก็จะเป็นนี่นะครับ อย่างที่เราดูกันอารินฮารุนะครับ แล้วก็ไอชุดนี้หลายคนนะครับในเนี่ยผมก็ทำคลิปแจกในผมก็ทำคลิปนะครับโปรโมทเซิร์ฟเวอร์แล้ว ก็ยังมีอย่างหนึ่งที่ยังไม่มีใครรู้กัน ก็คือเซตนี้ ถามว่าได้มายังไง นะครับ หลายคนอาจจะรู้แล้วว่าเอาเอามายังไง แต่เนี่ยก็ทำคลิปมาบอกแล้วก็ขออธิบายเลยแล้วกันนะครับ อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นอันนี้ใช่หรือเปล่าของมัน ไม่รู้ว่า เป็นนี้เออน่าจะเป็นอันนี้ อืม อันนี้นะครับ สามารถไปสุ่มได้ในร้านค้าเลย โดยที่เรามาที่เมนู ไอ อี ที ซี แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆนะครับ เปิดมาหน้าที่สองจะเห็นรูปไข่นะครับ ราคา ห้าพันเก้าร้อย ที อาร์ นะครับ เนี่ยครับ ให้เราสุ่มตรงนี้เลยครับ ปึ๊บ เนี่ยครับ เมื่อกี้ได้แล้ว ขอโทษทีครับ เมื่อกี้กดไวไปหน่อย เนี่ยพอซื้อมามันจะอยู่ในไอ้นี่ครับ อี ซี ในช็อป แต่รู้สึกว่าของผมผมซื้อมาเต็มเหลือเกิน ไม่รู้มันได้ซ้ำได้ซ้ำได้หรือเปล่านะครับ แต่ อ๋อ ได้ซ้ำได้ ได้ซ้ำได้ เนี่ยครับ มันจะได้ชุดนี้มา จำนวน เจ็ด วันอย่างที่บอกนะครับ เราสุ่มไปเรื่อยๆเราอาจเรา มันจะมีทั้งหมด สี่ ส่วนนะครับ ก็คือ ถุงมือ ชุด หมวก แล้วก็รองเท้านะครับ อ่า เรากลับมาที่เรื่องของเราเลยดีกว่า โอเค ในส่วนของรองเท้านะครับ อันนี้จะเป็นรู้สึกว่ามันจะเป็นรองเท้าหัวมังกรนะครับ เลดดากอนแต่ว่าจริงๆมันมีเจ็ดสีนะครับ แต่ผมทดลองเอามาแค่หนึ่งสีดูก่อนว่าความสวยมันจะมากแค่ไหน แต่ก็ มีผลตอบรับนะครับจากผู้เล่นว่า ให้เอาลงทั้งเจ็ดสีเลยก็โอเคครับ หลังจากจบคลิปนี้ผมจะเอาลงช็อปให้ทั้งเจ็ดสีเลยนะครับ อันนี้ก็ จะเป็นหมวก ราชา นี่จะเป็นหัวบอส อันนี้ไม่รู้เห็นหรือเปล่าอ่ะเอาตัวละครเล็กๆมานี่จะเป็นมงกุฎ มงกุฎผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกมงกุฎอะไร อันนี้จะเป็นหน้ากากชาโดว์ มันจะปกติอะครับ หน้าปะแป้ง ถุงมือ ปีก อันนี้ก็ปีกชาโดว์ แล้วก็เอิ่มพวก ผ้าคลุม นี่นะครับ แล้วก็ปีกอะไรพวกนี้โอ่งอลาดิน สำหรับสัตว์เลี้ยงก็ เรานี่เขามีปีเอโร่นะครับ อ่า เราก็มีเหมือนกัน อ่า นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราจะมาดูในส่วนของร้านผสมไอเทมนะครับ ด้านในร้านผสมไอเทมนะครับ จะประกอบไปด้วยไอเทมพวกไอชุดพวกนี้นะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่าเขาเรียกว่าอะไร อ่า แต่ก็เท่เหมือนกัน นี่ครับเปโลขั้นสี่นะครับ สามารถผสมได้ในนี้เลย นะครับผม อ่า ก็ มันก็จะมีส่วนของไอเทมเพิ่มมาครับ ประมาณสัก สามสี่ อย่าง สี่ห้า อย่างของแต่ละโหมด เนี่ยครับ มังกรสีดำ แล้วเนี่ยครับ ปีเอโร่ไข่ก็ยังอยู่เหมือนเดิม ซึ่งใครที่ชอบหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถ มาผสมได้นะครับ เราไม่ เราไม่ได้ใช้ตัวเกม ที่ ใช้ ไฟล์ทับนะครับ อ่า เราเป็นไฟล์ ไฟล์ ไฟล์ที่เป็นไฟล์ต้นแบบเลยนะครับ อ่า อย่างนี้ก็จะเป็นปกตินะครับ การผสม ผมรู้รู้กันอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ มินิเกมแจกไอเทมนะครับ ที่ หนึ่งร้อย คะแนน ทั้งหมด หนึ่งร้อย ชิ้น แต่เพื่อความสะดวกสบายของผู้เล่นนะครับ เราจะ ยกไอเทมจากมินิเกมนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาเล่น ไปกดเอาเลยนะครับ ที่ item shop นะครับผม อ่ะฝากฝากเว็บด้วยแล้วกันนะครับ tr-thrunner ครับ blogspot dot com นะครับนี่คือ Google นะครับ ทำไมเราถึงไม่จด host เอ้ยจดโดเมนมี host เป็นของเราเอง เหตุผลง่ายๆครับ การทำเซิร์ฟเวอร์เถื่อนนั้นมีความอันตรายมีความเสี่ยงสูงนะครับ ต่อคู่แข่งผู้แข่งขันต่อของเซิร์ฟระหว่างเซิร์ฟเวอร์นะครับ หรือเรียกกันง่ายๆว่ายิงกันนั่นเองนะครับ ยิงกันในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าเอาปืนไปยิงกันหรืออะไรนะครับ จะเป็นการส่งไวรัสส่ง พวก โทรจันไปหากันทำให้เซิร์ฟเวอร์นั้นปั่นป่วน ดับ เว็บพังหรืออะไรนะครับ มีปัญหาหลายๆอย่าง ซึ่งเราตัดปัญหาตรงนั้นโดยที่ ใช้เว็บในเครือของ Google นั่นเองครับ ในส่วนของ map นะครับ ก็จะปกติ เหมือน ที่เหมือนเทรนเนอร์ทั่วไปอาจจะมีด่านไอ้พวกนี้เพิ่มเข้ามา แต่ก็จะเป็นมาตรฐานหรือ standard เดิมๆแล้วนะครับ เป็น background ปูพื้นมาแล้วเดิมๆว่าเออเราควรจะมีไอ้พวกด่านอย่างนี้อะไรนะ แต่ตอนนี้นะครับทางเราก็พยายามพยายามนะครับ จะ แก้ไขนะครับ หลายๆอย่าง เช่น เพิ่มด่าน แก้ไข bug item แก้ไข ชุด หรือ item ที่ไม่ไม่มีค่า status บวกเพิ่มใดๆนะครับ อ่ะงั้นก็ เรามาส่งเพื่อนๆกันดีกว่าครับ อืมต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับฟังรับชมนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ติดเออที่สนใจนะครับ อยากจะเล่นเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับอ่า เราเชื่อว่าเซิร์ฟเราไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์ที่ดีที่สุด แต่เซิร์ฟเราเป็นเซิร์ฟที่มีการพัฒนา ที่ก้าวไกลในระดับหนึ่ง มีทีมงานที่ทำงานด้วยใจเป็นกันเอง ดูแลตลอดและอีกอย่างหนึ่งนะครับ ทีมงานของเรามีประสบการณ์ สามารถแก้ปัญหาต่างๆ ได้อย่างทะลุปรุโปร่ง งั้นทางเราก็ต้องขอฝากด้วยนะครับเซิร์ฟเวอร์ของเรา ที เอช Thunder ครับ ขอบคุณครับ